สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับสำบายดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับเนาะแล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยนำคือกันนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับพบพ้อกันที่คือเก่าครับผมกับผมบ่าวโจ๊กนะครับ มื้อนี้เราจะไปตามฮอยหมอลำครับ หมอลำ fever ครับช่วงนี้มื้อนี้นะครับ หมอลำที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับก็คือไอ้นิดสาธิตทองจันทร์นะครับ เรื่องราวเพิ่นสิเป็นจังใดนะครับสัวสิมาเป็น สาธิตทองจันทร์ซุมื้อนี้นะครับสิเดินทางหรือว่ายากลำบากขนาดใดนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ครับอาจารย์สาธิตทองจันทร์นะครับชื่อจริงตามบัตรประชาชนก็ชื่อว่า นายสานิตชัยทองศรีนะครับเกิดเมื่อวันที่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยนะครับเป็นคนบ้านหนองหูดิ่งตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีพี่น้องทั้งเบิดหกคนเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดนะครับแต่ว่าพ่อของเพิ่นนะครับเนาะมักเป่าแคนนะครับ เสียงแคนเสียงพิณเสียงล่ำนี่ฝังใจของอาจารย์สาธิตนี่มาแต่น้อยนะครับตั้งแต่น้อยนะครับเรียนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับตามภาคบังคับทั่วไปของสมัยก่อนนะครับเนาะจบที่โรงเรียนบ้านหนองหูลิงแล้วก็ได้บวชเรียนตอนบวชนะครับก็ศึกษา แล้วก็สอบนักธรรมจนสอบได้นักธรรมตรีนะครับพอสึกออกมากะมาเฮ็ดไร่ไถนาซอยพ่อซอยแม่นะครับแต่ว่าใจนี่ยังอยากลองลำทำเพลงอยู่ว่าเถาไปยังอยากเป็นหมอลำอยู่เพราะว่าเคยขอพ่อขอแม่ไปสมัครเรียนลำแล้วครับแต่ว่าพ่อแม่นี่ก็ห้ามไว้นะครับว่าบ่อยากให้ไปเรียนลำว่าเถาไปในวัยหนุ่มนะครับก็ได้ยังใฝ่ฝันถึงเส้นทางแห่งเสียงเพลงนะครับยังมีจิตใจมุ่งมั่นที่อยากสิไปทั้งลำทั้งร้องอยู่นะครับจึงได้ตัดสินใจหนีออกจากบ้านนะครับเพื่อว่ามาเสี่ยงดวงเพื่อว่าสิได้เข้าวงการนะครับเนาะโดยการที่แอบเอาข้าวพ่อไปขายนะครับเนาะเอาค่ารถนะครับจนเป็นแรงบันดาลใจในการเฮ็ดชุดมือสังหารนะครับเนาะพอออกมาเผชิญโลกกว้างนะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับโดยการที่ไปสมัครอยู่กับวงดนตรีศักดิ์สยามเพชรชมพูนะครับ ในตำแหน่งคอนวอยกะหน้าที่คอนวอยกะรู้ๆกันอยู่นะครับเนาะเฮ็ดสุสิ่งสุอย่างนะครับแบกขนหามตัดคัดทุกอย่างนะครับพออยู่ไปสักพักหนึงนะครับก็ได้หัดร้องเพลงนะครับก็ได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้นำมาร้องนะครับแทนนักร้องประจำกะว่าง่ายๆก็คือขัดตาทับว่าเท่าไปเพราะว่านักร้องเพิ่นบ่สบายสินะก็ได้ขึ้นร้องแล้วก็เคยไปอัดแผ่นเสียงนำนะครับชื่อเพลงว่าตำแหน่งชาวนานะครับเนาะแต่ก็บ่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรนะครับ หัวหน้าก็บ่ยอมตัดแผ่นมาให้นะครับบ่ยอมไปแจกให้กับโฆษกทางสถานีวิทยุเพราะว่าสมัยก่อนนี่ต้องตัดแผ่นนะครับเนาะไปให้สถานีวิทยุเพิ่นนี่โปรโมทซอยนะครับสมัยก่อนมันบ่ได้มีสื่อหลายคืออย่างซุมื้อนี้เด้ถ้าเป็นซุมื้อนี้ก็ลง YouTube เลยนะครับลงโซเชียลถือว่าง่ายแต่ว่าสมัยก่อนนี่ยากคักว่าต่อไปจากนั้นนะครับก็ได้ย้ายจาก วงเก่านะครับมาอยู่วงสุภาดาวดวงเด่นนะครับ มีโอกาสได้บันทึกเพลงคู่กับหัวหน้าวงนะครับแต่ก็ยังบ่ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงเท่าใดนะครับแต่ว่าแรงใจก็ยังบ่ทันแผ่วนะครับก็ยังสู้ต่อไปนะครับภายหลังวงสุภาดาวดวงเด่นนะครับก็ได้ยุติวงลงนะครับก็ได้ไปร่วมงานกับวีทูลวงไกลนะครับเจ้าของคณะเงาฟ้าอัศวินเอร้อยนะครับก่อนที่สิย้ายไปอยู่กับคณะลอลุงเรืองศิลป์นะครับต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อนะครับจากลอลุงเรืองศิลป์ก็เป็นคณะลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับงานในรูปแบบวงดนตรีหมอลำในวงนี้นี่เองนะครับก็ได้รู้จักกับอาจารย์คำเกิงทองจันทร์นะครับ ชื่อนี้นะครับเป็นปรมาจารย์ที่สร้างนักร้องนะครับหมอลำมามากมายหลายคนนะครับซึ่งตอนที่อยู่วงสุภาดาวดวงเด่นนี่ก็เคยพบกับอาจารย์เทื่อนึงนะครับอยู่บ้านหนองกุงตำบลภูภูเงินอำเภอศิลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พอหยุดวงลงนะครับก็เลยย้ายมาอยู่คณะลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์คำเกิงทองจันทร์จนในที่สุดนะครับความฝันก็ได้กลายเป็นจริงเมื่ออาจารย์คำเกิงทองจันทร์นะครับแห่งคณะทองจันทร์โปรโมชั่นได้เขียนกลอนลำให้อาจารย์สาธิตนะครับมาฝากอยู่กับนายห้างกรุงไทยและได้รับการสนับสนุนบันทึกแผ่นเสียงนะครับชุดแรกนะครับ ก็คือปากโกดใจคิดถึงผิดหรือที่พี่จนสมน้ำหน้าตัวเองความรักเหมือนควันบุหรี่มือสังหารนะครับแต่มาจากปลายปากกาของอาจารย์คำเกิงทองจันทร์นะครับอาจารย์สาธิตนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นหมอลำอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีการบันทึกเสียงอัดเสียงมากกว่าสามสิบชุดนะครับและทุกชุดก็ได้รับความนิยมอย่างสม่ำเสมอนะครับถึงแม้ว่าสิบ่แม่นขายแบบเทน้ำเททานะครับแต่ก็ถือว่าเฮ็ดยอดขายได้ขายจนเบิดสิ้นในเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับเนาะอาจารย์สาธิตนะครับถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่กตัญญูนะครับกับอาจารย์คำเกิงทองจันทร์นะครับเพราะว่าบ่เคยไปไสนะครับเพลงแรกแท้ๆเลยนะครับที่อาจารย์คำเกิงแต่งให้ก็คือหยุดน้ำตาเถิดน้องนะครับ และก็ชุดอื่นๆนะครับตามมาอีกหลายเพลงนะครับอย่างเช่นฝากใจไว้กับดินสวรรค์ให้มารักแท้คือแม่ฉันแก้วหลงกรุงปรากฏใจคิดถึงและกับเพลงที่เคยกล่าวมาข้างต้นนี้นะครับเนาะผ่านปลายปากกาของอาจารย์ทั้งเบิดนะครับ จึงเป็นที่มาของฉายาว่าหมอลำสวมแว่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมอลำคนเดียวนะครับที่ใส่แว่นสีซ่านี่ร้องเพลงทุกเพลงทุกเวทีนะครับมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับและการร้องเพลงร้องไปเรื่อยๆนะครับบ่หวือหวาบ่โยกบ่เต้นบ่ฮอนบ่สายหยังนะครับเนาะก็เลยเฮ็ดให้แฟนเพลงนี่ฮักและก็สงสารเมตตานะครับอาจารย์มาตลอดจนถึงซุมื้อนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับอาจารย์เพิ่นก็เซาเฮ็ดวงแล้วนะครับ ก็รับเชิญวงนั้นวงนี้นะครับแล้วแต่ เอ่อเพิ่นสิเรียกหานะครับเนาะแล้วก็ได้มีธุรกิจน้ำดื่มนะครับพี่นิดสาธิตทองจันทร์นะครับมีสองสาขาพี่น้องท่านใดนะครับสนใจหรือว่าอยากได้เพิ่นไปลองไปล่ำนะครับก็สามารถติดต่อเพิ่นได้นะครับเนาะผ่านทาง Facebook ของเพิ่นนะครับกะซื้อสาธิตทองจันทร์เลยนะครับเนาะผิดตกประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆนำด้วยครับเด้อ ละกิ่งไปมาดวงจิตเพ่ง สิถือลิขสิทธิ์บ่นอทุกคนต้องฮู้จักดีนะครับเนาะเป็นยังไงครับ ม่วนกันแน่มอนะครับ คลิปต่อไปสิเป็นอาจารย์ท่านใดนะครับเนาะกะคอยรับชมรับฟังกันต่อไปครับกะสิพยายามสรรหานะครับบ่เพราะว่า บ่อยากให้พี่ให้น้องนะครับลืมนะครับ หมอลำอีสานบ้านเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นนักร้องหมอลำนะครับ ที่อยู่ในตำนานนะครับมาเล่ามา เว้าสู่กันฟังนะครับเนาะว่ากว่าเพิ่นสิมาอยู่ในจุดจุดนี้เป็นจังใดนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ว่ายังบ่ได้กด ติดตามนะครับก็กดติดตามนะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปนำเลยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับช่วยดลบันดาลให้พี่ให้น้องนะครับเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีนะครับเนาะอย่าเจ็บอย่าจนครับมื้อนี้ก็ต้องอำลาพาจากกันไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ